ครบรอบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่ 6 ใช่ไหม แถวที่ 6 V แล้วก็ 2F แล้วก็ V จบแถวก่อนนะคะ เนี่ยพอตอนจบเราก็จบที่ x แรกของแต่ละแถวนี่แหละ เนี่ยหลักแรก x แรกแล้วก็แทงลงไป ดึงรอหอขึ้นมามันจะได้มาชิดกันเนี่ย เสร็จแล้วก็ขึ้นแถวต่อไปโซ่3 V ก็คือเราก็ลงเมื่อกี้เราดึงที่หลักแรกใช่ไหม เราก็ลงที่หลักแรกนี่แหละ ลงเป็น F อีก F 1 F มาคู่กับโซ่3ก็เป็น V แล้วนะคะ ก็เป็น 2F แล้วก็ลง 2F 1F 2F คนละหลักกันนะคะ เรียงไปเลย F ละหลัก F 2F แล้วก็ V ก็คือ F 2 หลักแล้วก็ V หลักหนึ่ง V ก็คือ F 2 ครั้งบนหลักเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น V F F V F F V อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ เนี่ยพอป้าเริ่มพาอ่านแพทเทิร์นแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนที่ถักได้อยู่แล้วมีพื้นฐานนะ ก็สามารถถักไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอป้าก็ได้ถักไปเลย เพราะว่าป้าจะเขียนไว้จนจบใบอยู่แล้ว พอดีถักให้ลูกค้าถักให้คุณสุกลเสร็จ ป้าก็เลยอยากจะถ่ายคลิปก็เลยนั่งเขียนแพทเทิร์นมาก่อน ปกติจะแบบถักไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยคิดไปด้วยเลย แต่อันนี้มีแบบแล้วมันก็เลยง่ายนะคะ พอเรามีแบบเนี้ยมีแพทเทิร์นแล้ว คนที่สามารถอ่านแพทเทิร์นได้ก็เขียนไปเลยก็อ่านไปเลยค่ะ อ่านไปถักไปก่อนได้เลย มีฝรั่งมาคอมเมนต์คลิปกะตอบได้แค่ thank you thank you นั่นแหละ <laughs> ภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงเขาก็อยากให้ทำเป็นซับภาษาอังกฤษบ้างอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็ไม่สามารถเนาะ <laughs> ภาษาอังกฤษบ่แข็งแรง <laughs> ได้แค่ thank you thank you ไปก็ดูเอานะคะ ครบรอบแล้วนะคะ ก็จบเหมือนเดิมเลย โซ่1 2 3 เราก็ลงหลักที่โซ่ที่4นี่แหละ หัวของหลักถัดไป แทงลงไปแล้วดึงรอหอขึ้นมา เนี่ยลองดูสิ ส่วนใหญ่เวลาจบใช่ไหม เขาจะสอนให้จบที่ โซ่ที่3ใช่ไหมคะเนี่ย ปกติโดยทั่วไปนะเขาจะจบที่โซ่ที่3แล้วดึง รอหอขึ้นมาเลยแล้วก็ขึ้นโซ่ใหม่พอขึ้นโซ่ใหม่โซ่3เนี่ยก็จะเป็นหลักหนึ่งแล้วแล้วเขาก็จะให้ลงตรงนี้เป็นหลักแรกก็คือข้ามโซ่3มานั่นแหละเพราะโซ่3มันเป็นหลักที่1ไปแล้วไงคะแล้วโซ่มันก็จะต่อกันแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม แต่ของป้าจะเปลี่ยนของป้าก็แค่เนี่ยมันจะเห็นเป็นโซ่แบนๆใช่ไหมคะ ของป้าจะแค่ข้ามโซ่มาเลยไม่ลงโซ่ที่3เรามาลงหัวของหลักนี้เลยโซ่ที่4แล้วดึงรอหอมาป้าว่ามันชิดกันมากกว่าเนี่ยชิดเลย ชิดกันแต่ทีนี้ห่วงอ่ะมันก็จะมากินหลักแรกนี้ใช่ไหมคะห่วงมันจะเนี่ยทับโซ่ตรงนี้แล้วก็จะกินมาตรงนี้นิดนึงหลักแรกก็ยังคงเป็นหลักแรกเหมือนเดิมใช่ไหมคะก็ขึ้นโซ่ ต่อไปแถวต่อไป แถวต่อไปแถวที่เท่าไหร่แล้วล่ะแถวที่7เนาะ แถวที่7 3x แล้วก็ v เนี่ยพอขึ้นโซ่เสร็จหลักแรกมันก็ยังเป็นหลักเดิมอะค่ะแต่ว่ามันโดนห่วงเบียดมานิดนึงห่วงรอหอน่ะเบียดมานิดนึง เราก็ขึ้น 3x ใช่ไหมคะ 1x 2x 3x มันก็เท่ากับหลักมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพียงแต่มันชิดกันมากขึ้นป้าว่านะ 3x แล้วก็ 1v v ก็ลง x 2 ครั้ง บนหลักเดียวกันแค่นั้นนะคะก็ 3x 1v 3x 1v ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ 1x 2x 3x 1v นี่ 3x 1x 2x 3x v 1 2 3x v อย่างเงี้ยทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะครบรอบแล้วนะคะหมวกใหญ่แล้วนะคะเนี่ยได้ฝ่ามือหนึ่งแล้ว นี่นะคะคราวนี้แถวต่อไปแถวที่8แถวที่8ก็จะเป็น x แล้วจากแถวนี้ไปก็จะไม่มี v แล้วนะคะสังเกตว่าจะไม่มี v แล้วจะไปบานอีกทีเนี่ยจะไปบานอีกทีตอนปีกหมวกซึ่งหมวกใบนี้จะไม่บานเยอะนะคะค่อยๆบานแล้วก็บานน้อยมากเป็นหมวกแบบ บาน45องศานะไม่บาน90ไม่บาน ไม่ลงมาแล้วหักออกไปเลยค่อยๆค่อยๆบานนิดเดียวเฉียงๆค่ะ จบเหมือนเดิมนะคะจบก็แทงที่หลักแรกเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ x ลงที่หลักแรกหลักที่เราจบนั่นแหละ จบหลักไหนก็ขึ้นหลักนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็น x ไปทั้งแถวเลยค่ะ ไม่ได้เพิ่มแล้วนะก็จะเป็น x ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วนะคะ ได้ความกว้างของหมวกแล้วเราแค่ถักให้ได้ตัวหมวกค่ะคราวนี้ก็ถักยาวลงมาซึ่ง หมวกจะไม่ค่อยยาวลงมามากนะคะเราถักแค่ให้ถึงเหนือคิ้วพอแล้วเราก็จะบานแบบเริ่มบานมาตั้งแต่ด้านบนเลยค่ะ ครึ่งใบ พอถักไปครึ่งใบแล้วก็บาน ปกติเราจะถักให้มันถึงเหนือ ปิดคิ้วนิดนึงใช่ไหมคะ ให้ถึงคิ้วเลยอะปิดคิ้วนิดนึงแล้วเราค่อยถักบาน แต่อันนี้จะเป็น ให้เหนือคิ้วแล้วบานเลยค่ะ ก็ค่อยๆบาน แต่ว่าเวลาบานก็จะบานนิดเดียวค่ะ นี่นะคะ เนี่ยก็จะถักลงมา ตอนนี้เรามาถึงแถวนี้แล้วนะคะ เราถึงแถวที่8ใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ย เราถึงตรงนี้แล้ว ถึงด้านบน ด้านบนเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตรงนี้ลงมาเนี่ย เหลือตรงนี้ลงมาอีก 1 2 3 4 5 6 7 7 แถวค่ะ นี่ เราจะเริ่มบานแถวนี้นะคะ เห็นไหม จะมี V อยู่เนี่ย V อยู่ตรง V ก็คือส่วนที่บาน ซึ่งจะห่างๆกันปกติป้าจะ V X V X V ถ้าต้องการหมวกบานเยอะๆนะคะ X V X V สลับกันไป ป้าก็จะถักแถวที่8นะคะ เป็น X แล้วแถวที่9ก็จะเป็น F แถวที่10กับ11ก็จะเป็น X แถวที่12ก็จะเป็น F แถวที่13กับ14ก็จะเป็น X นี่นะคะ 13กับ14ก็จะเป็น X แล้วแถวที่15ก็จะเป็น F แถวที่16กับ17ก็จะเป็น X เขียนไม่ครบ ขาด1ไปตัวหนึ่ง 16กับ17ก็จะเป็น X แล้วแถวที่18เราถึงจะมาเริ่มเพิ่มค่ะ ป้า ตอนนี้ป้าก็จะถัก X กับ F ไปแค่นั้นนะคะ เวลาจบ S X ก็โซ่1จบแต่ละแถว เวลาจบ F ก็โซ่3แต่ละแถวนะคะ วิธีจบก็จบรอหอเหมือนกันทุกแถวเลยค่ะ เหมือนที่ป้าทำให้ดูนะ เวลาจบเนี่ย จบ F ก็ขึ้นโซ่3 ถ้าจบ X สั้นๆก็ขึ้นโซ่1เตี้ยๆนะคะ X 2แถว F แถว1 X 2แถว F แถว1อย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไป ป้าจะถักตัวหมวกสักแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ก็ถักมาได้ถึงแถวที่17แล้วนะคะ ถึงตรงนี้แล้ว คราวนี้ก็จะเริ่มเพิ่มแล้วนะ เวลาเราไปลองสวมดูเนี่ย มันจะได้แค่ครึ่งใบนะคะ เห็นไหม มันจะสั้นๆนะ มันยังไม่ปิดถึงไหนเลย มันจะได้แค่นี้ ลองสวมดูคิ้วเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นิ้วหนึ่ง ห่างจากคิ้วขึ้นไปนิ้วหนึ่งอะค่ะ ก็จะได้แค่ปิดหน้าผากนิดหน่อย เหมือนหมวกอิสลามนะคะ หมวกครึ่งใบอะ ก็จะทำแค่นั้น พอจบแถวที่17ใช่ไหมคะ ก็จบเหมือนเดิมเลยนะ ก็แทงที่ X แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมา ขึ้นแถวที่18ค่ะ 10 F แล้วก็ V 1ครั้ง 3 4 5 6 7 8 9 10 10 F แล้วก็ 1 V F 2 ครั้ง บนหลักเดียวกันเนี่ยค่ะ เห็นไหม เหมือนจะ ค่อยๆขยายให้บาน แต่ไม่ให้บานเยอะ ให้บานแค่นิดเดียวก็คือ 10 หลักอะ ใส่ V แค่หลักเดียว เราก็ถักไปอีก 10 หลัก แล้วก็ใส่ V อีกหลักหนึ่งค่ะ 10 F V 1 10 F V 1 ทำไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ V 1 นี่ค่ะ 2 4 6 8 10 10 F แล้วก็ V 1 นี่ก็ 10 F แล้วก็ V 1 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบแล้วนะคะ ก็จบรอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็แทงที่โซ่ที่ 4 ดึงรอหอขึ้นมาเลย เสร็จก็ขึ้นโซ่ 1 เดี๋ยวนะ ห่วงป้ามันใหญ่ไปหน่อย ดึงห่วงใหม่ก่อน เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ 1 ค่ะ แล้วก็ x ลงที่จุดเดิมก็ x ไป คราวนี้ x ไปแถวที่ 19 แล้วนะคะ 10x แล้วค่อย v 10x v 1 2 3 มันก็จะเหมือนกับแถวเมื่อกี้นี้แหละค่ะ แค่เปลี่ยนจาก v เป็น x เราก็นับ x ไป 10 ครั้ง แล้ว x ที่ 11 เราก็ลง 2 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ครบยัง 2 4 6 8 10 ครบพอดีเนี่ย x ที่ 11 เราก็ลงอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ก็ 10x แล้วก็ v 10x แล้วก็ v ไปเรื่อยๆ รอบแล้วนะคะ ป้าก็ถักมา 2 รอบเลย x 10 เนี่ย 10x แล้วก็ v แล้วก็แถวที่ 20 11 11x แล้วก็ v เนี่ย ป้าถักมา 2 รอบเลยนะคะ v มันจะตรงกันนี่นะคะ v มันจะตรงกัน เสร็จแล้วก็จบเหมือนเดิมเลยค่ะ แทงที่ x แรกดึงลอดขึ้นมา ทำทีละแถวทีละแถวมันนานเสร็จ <laughs> ต่อไปแถวที่ 21 เหลืออีกแค่ 2-3 แถวก็เสร็จแล้วนะคะ 21 ก็จะเป็น 13f แล้วก็ v แถวที่ 22 ก็จะเป็น 14x แล้วก็ v อันนี้จะเป็น f อันนี้จะเป็น v เอ้ยเป็น x นะคะ แถวยาวก่อนขึ้นโซ่ไป 3 10 เท่าไหร่นะ 13F แล้วก็ V ก็นับไปค่ะ 13FV 13FV ไปเรื่อยๆ พอเราค่อยๆบานไง ถ้าเรา ส่วนใหญ่ป้าจะทำบานทีเดียวเลย ป้าก็จะ FV FV ไปตั้งแต่แถวที่เริ่มบานเลย แล้วแถวต่อไปมันก็จะไม่ต้องเพิ่ม อันนี้เราก็จะค่อยๆเพิ่มไป ค่อยๆบาน ค่อยๆบานไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้หมวกอีกแบบหนึ่งมานะ ก็ทำหลายๆแบบก็ดีเหมือนกันค่ะ คนดูจะได้เลือกเอา 2 4 6 8 10 12 13 ป้าก็อยากทำหลายๆแบบนั่นแหละ บางทีมันไม่ค่อยว่าง งานบ้านงานอะไรมันเยอะไปหมด ทำคลิปทีก็ทั้งวันนะคะ เนี่ย ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ 2 4 6 8 10 12 13 13 x เอ้ย 13 f หรือพอ1คอเนี่ยค่ะ 13 ครั้งแล้วก็ v ครั้งหนึ่ง ก็ถักไปอีก 13 ครั้งแล้วก็ v ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบ พอแถวต่อไปก็จะเป็น x นะคะ 14x แล้วก็ v ทีหนึ่ง ก็จะเป็น x แถวสั้นๆเหมือนแบบนี้นะคะ 14x แล้วก็ v ทีหนึ่ง แล้วจากแถวที่ 23 มาถึงแถวที่ 24 ก็ x อย่างเดียว แล้วก็ลองสวมดูถ้าใคร ลองดูแล้ว x 2 รอบไม่พอจะ x ต่อไปอีกก็ได้ค่ะ ก็ x ต่อไปอีก ให้มันยาวออกไปอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าความกว้างเราได้แล้ว หรือถ้าอยากได้ให้มันกว้างออกไปอีกก็ 14xv อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะย้ำแถวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ